รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งแล้วสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่15 ใกล้แล้วสิใกล้แล้วสิ
นี่ กรกฎา ใช่แล้วใกล้นี่คุณผู้ชมใกล้อะไรใกล้หวยออกแม่
ครับ
แนะนำตัวกันก่อนนะครับวัลลี่สกันแก้วประจันครับ
ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับผม
เจอกันนะฮะทุกวันเสาร์อย่างที่พี่ใหม่บอกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ5กดหมายเลข5นะครับ
ตอนนี้อย่าลืมแล้วกันอย่าลืมเลยใครที่ดูเราอยู่ครับเมื่อจะดูรายการไหนก็ตามครับเรามีสิทธิ์จะได้รับรางวัลเขาเรียกรางวัลหรือของที่ระลึก
ครับ ของที่ระลึกด้วยส่วนหนึ่ง
เป็น iPhone 14 ครับไม่ยากครับกติกาง่ายๆครับพอท่านดูรายการของเราเขียนติชมรายการด่าได้นะครับแต่อย่าแรงนะครับ
ครับ <laughs> ด่ากลับเหรอ
ไม่ด่ากลับไม่ด่ากลับแต่ว่าถ้าเขียนมาเนี่ยถ้า
ไม่ด่ากลับนะ
อันไหนเนี่ยถ้าดี ที่สามารถนำออกอากาศได้ครับท่านผู้ชมครับเราก็จะมีของที่ระลึกให้ก่อนเลยชั้นแรก
ครับ อ๋อเป็นโชคชั้นที่หนึ่ง
ครับเป็นเขาเรียกของรางวัลน้ำใจชั้นที่หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้จดหมายพรั่งพรูมามาก
เยอะมากเลยจากคุณผู้ชมทั่วประเทศ
ใช่มีคำชมอะไรต่างๆนานามีทั้งคำติชมมีอะไรมากมายเลยแล้วก็จะบอกว่าถ้าพอเขียนมาแล้ว
ครับ
จ่าหน้าซองนะครับถึง รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับเขตพญาไทกรุงเทพ
ครับ
10400
แค่นี้เอง
แล้วทำไมบอกว่าทำไมยุคนี้ยังเชยอยู่ยังเขียนจดหมาย
ทำไมยังเขียน The Letter เขียนจดหมายอยู่เลยเขาส่งแบบอีเมลกันแล้วในยุคปัจจุบันนี้พี่ใหม่บอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมต้องเขียนเป็นจดหมาย
การที่เรามีจดหมายเราจะได้มี record
อ๋อเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย
ที่ เรามีหลักฐานเราจะได้นำเรียนเสนอผู้บริหารของสถานี
อ๋อ
เผื่อว่าตรงไหนที่อยากปรับปรุงตรงไหนเป็นข้อเสนอแนะดีๆที่อยากจะบอกต่อพวกเรา
ครับ
ครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะ
รีบส่งมานะ
อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองด้วยในที่ส่งมา
ครับ
เพราะมีหลายฉบับที่ส่งเข้ามาครับลืมเขียนชื่อตัวเอง
โอ
เพราะไม่ได้เขียนชื่อตัวเองปุ๊บแล้วเราจะติดต่อกลับยังไง
้ เราจะติดต่อท่านได้ยังไง
แล้วถ้าเกิดว่าเราติดต่อกลับไม่ได้โอกาสที่จะได้รับรางวัลของที่ระลึกเขาเรียกว่าเป็น
ก็พลาดไป
iPhone 14 ก็หลุดมือไป
อย่าลืมชื่อที่อยู่ของท่านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อของท่านด้วย
อย่างวันนี้ขอยกตัวอย่างขึ้นมา1อันที่ส่งมาทางแอปพลิเคชัน LINE
ว่ายังไงบ้าง
ทาง LINE ถามว่าทำได้ไหมครับท่านผู้ชมทำได้นะครับใน LINE ก็ส่งมาได้
ครับ
แต่เราจะไม่มี record เพราะว่าเราไม่สามารถจะใช้ชื่อแบบว่าที่เขียนใน LINE อ่ะเพราะชื่อที่สมัครใน LINE มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นหลักฐานได้เพราะว่ามันเป็น nickname
อ๋อเป็นชื่อเล่นนามสมมุติ
เป็นชื่อเป็นนามสมมุติหรือเป็นโค้ดแต่เขียนมาดีมากเขาบอกว่าตอนนี้ททบ
ครับ
5 ของเราครับมีแต่รายการน่าดู
นี
เริ่มน่าดู
่
แล้วที่สำคัญคือที่ชอบมากพี่บอล
คืออะไรครับ
แคปรูปของพวกเราส่งมาด้วย
นี่ อย่าลืมให้สตังค์เขาด้วยนะ200 <laughs> เดี๋ยวบอกเลขบัญชีมาด้วยแม่ล้อเล่นนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็น
ไม่เราให้เป็นของที่ระลึกดีกว่า
ให้เป็นของที่ระลึกของที่ระลึกนี่แหละฮะคือเรื่องราวของคุณผู้ชมที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่าง
ครับ
ส่งมาในรายการของเรานะครับอย่าลืมย้ำเลยว่ารีบส่งมาด่วนเลยเพราะว่าเรามีของรางวัลสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมอยู่
มี อยากจะได้ศิลปินคนไหนมาโชว์อยากจะพบศิลปินคนไหนทั่วฟ้าเมืองไทยบอกมาครับเราจะพยายามติดต่อแล้วเราไปเชิญมาให้ได้ท่านแน่นอนเลยแน่นอนเลย
แน่นอนครับแต่เรื่องราวเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งวันนี้ฮะข่าวแรกเลยวงการลูกทุ่งได้สูญเสียอีกหนึ่งบุคลากรสำคัญคุณผู้ชมครับต้องบอกข่าวนี้กันกับแฟนๆรายการนะครับท่านเป็นอดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยคุณอาพนมนพพรครับเสียชีวิตด้วยอาการสงบจากโรคเส้นเลือดในสมองแตก
โอ้ตอนที่ท่านมีชีวิตท่านก็เคยทำค่ายเพลง
ครับ
ข้อมูลนี้เราได้จากพี่ตุ๊ดนาฬิกาพี่ตุ๊ดนาฬิกา
ว่ายังไงบ้างครับพี่ใหม่ครับ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่ตุ๊ดก่อนที่จะเข้ารายการพี่ตุ๊ดก็เล่าให้ฟังว่า
จะเข้ารายการ
เป็นผู้บริหารรายการเป็นเจ้าของรายการทาง
คุณอาพนมนพพรครับ
แถววิก หมอชิด
อ๋อ
อันนี้สนามเป้าอันนั้นหมอชิด
สนามเป้าใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ท่านคุณอานะครับพนมนพพรเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญของวงการลูกทุ่งเลยแล้วก็เป็นเจ้าของบทเพลงดังด้วยนะลาสาวแม่กลองนี
แล้วก็ปั้นศิลปินดังด้วย
่ ใช่แล้วครับหนึ่งในนั้นฮะนี่คุณผู้ชมเห็นเลยน้องแมงปอชนทิชาก็ได้มีการโพสต์อาลัยคุณอาพนมนพพรผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยส่วนหนึ่งนะครับน้องโพสต์เอาไว้แบบนี้เลยอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ RO ค่ะนี่นะครับทุกช่วงเวลาชีวิตเนี่ยคือ RO คือชื่อเล่นของคุณอาพนมนพพรเนี่ยอยู่ในทุกความรู้สึกของน้องแมงปอ
เนี่ย
เนี่ยบอกเลยว่าทุกครั้งที่หนูทำบุญทุกครั้งที่บวชถือศีลเนี่ยรองจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณอาพนมนพพร
ก็เหมือนอีกเป็นอีกท่านหนึ่งที่ให้ชีวิต
ที่ ให้ชีวิตให้โอกาสทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้โอกาสในวงการบันเทิง
ใช่แล้วนะครับคุณอาจากไปแล้ววันนี้ก็ถือว่าขอกราบลาคุณอาขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันขอให้คุณอาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกบุคลากรท่านหนึ่งเนาะที่เป็นบุคคลสำคัญเนาะ
ระลึกถึงตลอดเวลา ใช่ครับ
ของวงการเราอีกทีเดียวครับ
ใช่ครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งก็ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของคุณอาพนมนพพร นะฮะบุคคลสำคัญของวงการลูกทุ่งอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับผม
มาถึงอีกหนึ่งข่าวครับเห็นบอกว่าเราจะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอเขาจะมีงานตอนนี้เราอยากจะ เราเชิญสัมภาษณ์ทางโฟนอินดีไหม
ครับ ใช่แล้วครับเป็นงานใหญ่เลยคุณผู้ชมครับงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร GI ครั้งที่ 31 และตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยครับท่านดร.กัมปนาทกลิ่นเสาวคนนายอำเภอบ้านนาสารนะฮะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของงานในครั้งนี้ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองครับผมกัปนาถ กิจสวัสดิ์พลครับในอำเภอบ้านนาสารครับ
ครับผม
นี่
ท่านครับ ตอนนี้ที่อำเภอนาสารจะจัดงานใหญ่ใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับก็เราจะมีการจัดงานเงาะโรงเรียนนาสารครับ
โอ้
วัตถุประสงค์หลักของงานในครั้งนี้เลยครับท่านนายอำเภอครับจัดขึ้นเนี่ยฮะเพื่ออะไรครับท่านนายอำเภอครับ
ครับสำหรับการจัดงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสารนะครับก็จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวในแนววิถีใหม่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการได้ไปเห็นจริงกับตาได้ไปสัมผัสนะครับได้ไปท่องเที่ยวและที่สำคัญก็คือได้ไปมองเห็นได้ไปสัมผัสกับวิถีธรรมชาติความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ
เงาะโรงเรียนนาสารนี่จะมี
นอกจากนั้นแล้วก็เป็นการจัดงานก็เพื่อที่จะ
เอกลักษณ์พิเศษไหมฮะท่าน
พัฒนาผลผลิตนะครับของพื้นที่โดยเฉพาะเงาะโรงเรียนนาสารซึ่งถือว่าเป็น พืชเศรษฐกิจนะครับที่สร้างมูลค่าให้กับพื้นที่เป็นอย่างมากในแต่ละปีนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้พัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพและเพิ่มช่องทางในการที่จะจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศครับ
อ
ครับผมื
มแล้วท่านครับไอ้เงาะ
ครับ
นาสาร
นาสารเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษไหมฮะที่เขาบอกว่าเนื้อร่อนนี่ร่อน
ครับ
จุดเด่นจุดเด่น
จริงไหม จุดเด่นนะครับ
ครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ถ้าเกิดเรา เอ่ยถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยในส่วนของคำขวัญซึ่งจะมีร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะครับเงาะอร่อย
อืม
อยู่ในคำขวัญ
ก็หมายถึงเงาะโรงเรียนนาสารนะครับ
ครับ
เงาะโรงเรียนนาสารเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษนะครับ
ครับ
โดดเด่นเฉพาะถิ่นนะครับก็คือผลโตนะครับใน
ผล อ๋อ
ลูกใหญ่
ผลเงาะจะมี
อ่า
ครับลูกใหญ่จะต้องมี3สีนะครับสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับเนื้อก็จะต้องร่อนแห้งหวานกรอบนะครับเหตุผลที่ผมพูดได้อย่างนี้ก็เพราะว่าด้วยสภาพของพื้นที่อำเภอบ้านนาสารเนี่ยในพื้นดินเนี่ยจะอุดม
อืม อืม
ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะแร่ธาตุนะครับอย่างเช่นแร่ยิปซัมซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผลเงาะเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของแห้งหวานกรอบอร่อยนะครับ
นี่ไง
อืม
นะครับนะครับ
นี่ไงถึงเป็น signature เป็น
จุดเด่น
signature เลยใช่ไหมครับท่านก็เลยได้เอามาจัดเป็นเทศกาลงานเงาะโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ให้ความมั่นใจนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่นะครับอยากจะลิ้มลองรสเงาะโรงเรียนนาสารเพราะว่าตอนนี้เงาะโรงเรียนนาสารเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับหรือ
อ
GI
GI
ืม
นะครับ
อา
ครับซึ่งก็ทำให้ เงาะโรงเรียนนาสารเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็น
โอ้โฮนี่ไง
โอ้โห
ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของพื้นที่ก็ว่าได้ครับ
โอ้โฮภาพ insert น่าทานมากเลย
เนี่ย พอเห็นแล้วก็แบบน้ำลายสอเห็นบอกเลยว่าจะจัดงานถึง
น้ำลายกรอบอร่อย 12วัน12คืนเหรอ
12 วัน12 คืน
เหรอครับท่าน
ใช่ครับสำหรับการจัดงานประจำปีในปีนี้ก็กำหนดจัดขึ้นในห้วงวันที่
อ๋อ
21 กรกฎาคมจนถึงวันที่
ครับ
1 สิงหาคม
โอ้โฮจัดยาวเลย
นะครับ 12 วัน 12 คืน
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับ
มีอะไรบ้างครับกิจกรรมภายในงาน
กิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในวันแรกเป็นพิธีเปิดเราก็จะมีขบวนแห่รถบุปชาตินะครับ
ครับ อืม
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับจัดรถขบวนแห่บุปชาติมาร่วมขบวนจำนวนถึง 27 ขบวนนะครับก็จะประดับตกแต่งไปด้วยผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะโรงเรียนนาสารนะครับทุเรียนมังคุดลองกองนะครับซึ่งเป็นผลไม้ของอำเภอบ้านนาสารนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงจะมีการสอดแทรกด้วยวัฒนธรรมศิลปะนะครับเฉพาะถิ่นนะครับประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ
ท่านครับตอนที่จัดงานเนี่ยจัดตรงไหนของนาสารครับ
ครับสำหรับสถานที่จัดงานก็จะจัดในกลางเมืองนาสารเลยนะครับ
อืม
อยู่ริมคลองฉวาง
ริมคลองฉวางครับ
ครับอำเภอบ้านนาสารเนี่ยจะมีลักษณะพื้นที่ที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับจะมีแม่น้ำสายสำคัญก็คือคลองฉวางนะครับไหลผ่านกลางอำเภอ
อืม โอ้โฮ
และก็ตัวอำเภอเนี่ยก็จะถูกแวดล้อมไปด้วยภูเขา
อื
นะครับรายล้อมโอบรอบตัวอำเภอสูงใหญ่นะครับบรรยากาศสวยงามเหมาะกับการท่องเที่ยวมากครับ
ม ครับ
นี่แหละครับถือว่าเป็นสาระสำคัญ
ใช่
ท่านครับเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตท่านก็คือว่าเราจะส่งทีมงานรายการไลฟ์สไตล์ไทยแลนด์
ฝาก
ไปเก็บภาพประมวลมาเล่าให้ฟังในสัปดาห์ต่อไป
อ๋อ เพราะเป็นสินค้าทางภูมิศาสตร์เป็นตัวบ่งชี้สินค้า GI ด้วย
ใช่ในวันจัดงานเดี๋ยวเราก็เชิญชวน
ทีมงาน ไปถึงพื้นที่จริงเลยเหรอครับ
สุดท้ายเลยอยากให้ท่านเชิญชวนฮะให้คนไปร่วมงานแล้วไปลิ้มรสเงาะนาสาร
อา เงาะนาสารเชิญเลยครับท่านฝากทิ้งท้ายครับ
ครับในช่วงเทศกาลงานเงาะโรงเรียนนาสาร GI นะครับประจำปี 2516 นะครับเราได้จัดกันมาติดต่อต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 31 แล้วนะครับ
อืม 31 ปีแล้ว
เพื่อที่จะ สร้างมูลค่านะครับให้กับเงาะโรงเรียนนาสารซึ่งถือว่าเป็นนะครับซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งนะครับที่สร้างมูลค่าให้กับพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรเห็นถึงความสำคัญของเงาะโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ประจำถิ่นนะครับที่มีมาอย่างยาวนานสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับได้จัดขึ้น
อืม
12 วัน 12 คืน
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับทุกวันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขบวนแห่รถบุปชาติในพิธีเปิด
ครับ
นะครับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอย่างเช่นการแข่งขันเปตองนะครับ
อืม
นกกรงหัวจุก
ครับ
ครับหรือการแข่งขันชกมวยไทยชิงเจ้าเมืองเงาะนะครับการประกวดธิดาเงาะโรงเรียนครับการ
อืมโอ้โฮกิจกรรมเยอะมากเลยอะ
มีกิจกรรมเยอะจัง
ประกวดธิดาเงาะโรงเรียนสาร นะครับการปีนหน้าผานะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ก็คือเงาะอำเภอบ้านนาสารเนี่ยโดยสภาพพื้นที่นะครับมีภูเขานะครับโอบล้อม ตัวอำเภอแล้วก็
มีแข่งขันกินเงาะไหมครับท่าน
มีการแข่งขันกินเงาะครับมีการแข่งขันประกวดทำอาหารเงาะ
โอ้ยเสียดาย
เวลาน้อยไปนิดนึง
อยากคุยกับท่านนานๆแต่เดี๋ยวคราวหน้าครับเดี๋ยว
เดี๋ยวคราวหน้า เราจะส่งทีมงานไปด้วยใช่ไหมฮะ
เราจะส่งทีมงานไปในวันงานด้วยนะครับ
นะครับ
โอเค
ททบ 5 ของเราสนับสนุนอยู่แล้วกิจกรรมดีๆเนาะ
เรียนเชิญครับเพราะว่าเราก็จะมี การจัดทัวร์เที่ยวสวนเงาะด้วยนะครับทัวร์ไปจัดทัวร์เที่ยวสวนเงาะกินเงาะฟรีในสวนครับ
ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณดร.กัมปนาทมากๆเลยในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดี
ครับผม
ขอบพระคุณท่านมากๆครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครับผมครับสวัสั
สวัสดีคร
บ
ดีครับสวัสดีครับ
ับ เอาละนี่คือเพียงแค่บางส่วนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีทีมงาน Lifestyle Thailand ไปถึงนาสารสุราษฎร์ธานีเลยใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่ไปเก็บภาพสิ่งดีๆมาแล้วมาเล่าให้คนทั้งประเทศดูว่า ผลไม้อร่อยที่สุดเขาเรียกว่าเงาะที่เด็ดที่สุดเนี่ย signature ของนาสารเป็นไงเดี๋ยวพวกเราจะไปชิมกันเอง
ใช่แล้วเอาพักกันแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
สวัสดีครับเนาะพักแป๊บ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
แต่ยังไม่ได้ออกอากาศ
ใช่แหมกำลังเมาส์กันเพลินเลยเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
เมาจริงๆ
เมื่อกี้บอกว่าไปนาสารสุราษฎร์นี่ข่าวนี้เขา
อยากกินงากากจะไปกินเงาะ แต่พอมาพี่บอลบอกว่ากระโดดไปอีสานกันบ้าง
ไปไหว้พระขอพรไปไหว้ปู่คำชะโนดกันดีกว่าคุณผู้ชมครับหลายคนที่ติดตามอยู่เราก็เคยมีโอกาสนะฮะพี่ใหม่ชวนบอลลี่ไปด้วยตอนนั้นไปถ่ายทำรายการ Lifestyle Thailand ไปขอพรปู่คำชะโนดมาแล้วด้วย
ใช่ แล้วสิ่งที่แปลกมากตอนที่ไปพี่
เป็นยังไงบ้าง
ตอนที่เราอยู่ในคำชะโนดพี่
ครับ
จะได้พอเข้าไปอยู่ข้างในจะได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันในหมู่บ้านให้แซด
พี่ใหม่ยังสะกิดเลยบอลลี่ได้ยินเปล่าเหมือนได้ยินจริงๆคุณผู้ชมอันนี้ต้องขึ้นบอกว่าเป็นความเชื่อนะความจริงแต่ว่าเราศรัทธามากๆ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เราได้ยินเสียงเหมือนกับหมู่บ้านมีจัดงานมโหรสพคืนเคงรื่นเริงเลยแหละ
ท้ายที่สุดพอออกมาจากคำชะโนด
แต่พอเดินออกมาก็มาถามชาวบ้านแถวนั้นว่าข้างนอกเนี่ย มีเล่นอะไรกันไหมมีเสียงระนาดตีโพนอะไรกันตีตะโพนตีอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่มี
โอ้
เงียบสนิทนี่คือความมหัศจรรย์ที่เราคิดเหมือนกัน
ใช่ล่าสุดครับนี่ต้องบอกว่าหมอลำสาวหล่อน้องแพรวัธิดานะครับนักร้องเสียงวิหกเขาบอกว่าเคยไปขอเหมือนกันเขามีขอด้วยนะน้องนะน้องขอแพรวัธิดาเนี่ยขอบอกว่าอยากเป็นนางเอกหมอลำถ้าได้เป็นนางเอกหมอลำจะกลับมาไหว้ปู่ไหว้ย่าเพื่อแก้บนสุดท้ายก็ได้เป็นจริงก็เลยต้องกลับไปขอนี่ไปบอกปู่กับย่าไว้ไงท้ายที่สุดคำอธิษฐานเป็นจริงครับน้องได้เป็นนางเอกหมอลำนามวิหกสมใจก็เลยมีโอกาสกลับมาไหว้บวงสรวงแล้วก็ร้องเพลงเพื่อสักการะปู่ย่าคำชะโนดอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนี
นี่ไง เป็นความเชื่อ่เราก็เหมือนกันเราไปก็เราก็บอกขอให้สปอนเซอร์ปังๆกลับมาสปอนเซอร์แน่น
เนาะ ปรากฏกลับมา นี่พูดถึงสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนครับแน่นอนก็ต้องบอกว่าหลายคนที่ติดตามอยู่ฮะนี่น้องโด่งดังประสบความสำเร็จเลยนะครับขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลข่าวนะฮะแล้วก็หลายคนที่ติดตามอยู่กับนี่เลยนิสิตเซรั่มด้วย
หน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักเขาบอกว่าใครได้ลองใช้แล้วจะรู้เราไม่ต้องอธิบายกันเยอะใช้จากเรื่องสบู่ก่อนพอใช้สบู่ปุ๊บสบู่ก็ฟองฟอดเลยตีฟองแต่บางคนนะใช้ทั้งตัวเลยจ้า
นี่ กระจ่างใสแล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นเลยทีเดียวนะครับใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำแนะนำโปรโมชั่นเลยเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้กับคุณผู้ชมนะครับ
แบบด่วนๆเลยแบบชนิดด่วนๆเลย
ด่วนเลย นี่จัดโปรเลยหลายคนรู้อยู่แล้ว
ซื้อไปเลยครับเราแถมเราให้สบู่ไปก่อนเลย 3นิสิตเซรั่ม2 เซรั่มในเนื้อละเอียดมากแล้วก็ที่สำคัญคือ
3 2
sunblock ครับ sunblock
กันแดด
กันแดดเนี่ยนะครับเราในราคาทั้งหมดเนี่ยที่เห็นหน้าจอครับเราขายในราคาแค่990 บาทจากราคา198 1,980 บาท
ถูกต้องนะครับ
เราขายแค่เพียง990 บาทเท่านั้นให้รีบโทรนะครับโทรไปแล้วก็บอกว่าได้ดูมาจากททบ 5ให้แค่100
ใช่แล้วให้100 สายนะ
สายนะครับ
100สายคุณผู้ชมโทรที่เบอร์นะฮะ02 119 3299นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีศิลปินโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอินดี้ตัวเต็งอินดี้ตัวเต็งมาจากซุปตาอินดี้
นี
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวอดใจรอนี่แหละเขาบอกดาวดวงใหม่จะมาแจ้งเกิดที่นี่รอดูนะครับแป๊บหนึ่งครับพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
่ สักครู่
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ดูเวลาที่นาฬิกาแต่เธอก็ยังไม่มาสักทีรอนานๆจนจะเชื่อราขอองค์ขออ้างรถติดต้องมาละโทรศัพท์เอาไว้ที่ตัวถ้ามันลำบากก็เอาไปทิ้งซะแค่จะขอหรือโทรมาบอกอย่าปล่อยให้คนที่รอนั้นเซ็งตายทำเป็นประจำด้วยคำที่เธอพูดซ้ำๆคำพูดเธอเป็นล้านแต่การกระทำเธอไม่มีทุกคนมันมีแต่ปลอม ขอให้จะมีแต่ปลอม ก็เธอน่ะของปลอม ไม่เอาอย่ารอ ทุกคนมันมีแต่ปลอม ขอให้จะมีแต่ปลอม ก็เธอน่ะของปลอม ไม่เอาอย่ารอ เพราะฉันรู้จัง
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
สวัสดีค่
ครับ
วิ่งรอบห้อง
ะสวัสดีค่ะ
ใช่เต้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ส่งเลย เออใช่ใช่
<laughs> น้องชมพู่แนะนำตัวคุณผู้ชมเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่ภัทรวดีจากค่ายนายพลเรคคอร์ด เจ้าของซิงเกิลปลอมค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหชื่อเพลง
ซิงเกิล
ปลอม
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 ใช่ค่ะ
โอ้ย
เหนื่อยเลยใช่ไหม
เหนื่อย เหนื่อยเห็นน้องเต้นด้วยเห็นน้องเต้น
รู้สึกยังไงบ้างต้องถาม
ตื่นเต้นค่ะ
ใช่รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น <laughs> ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมวันนี้
ดีใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ที่เขาบอกตัวตึง
ตัวเต็ง
เป็นตัวตึงของอินดี้
เต้นเก่งมากเลยนะต้องขอชื่นชมเลยเต้นเก่งเนาะแล้วดูแข็งแรงอ่ะเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
สวยด้วยที่สำคัญคือสวยมากๆท่านผู้ชมก็
เนี่ยใช่
เรียกว่าไล่กับน้องอะไรนะ
อืม
ลำไย
อ๋อ
โอ้
มาลำไยแล้วก็มาน้องอาร์ม
ใช่
นี่เลยตัวตึงตัวต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้ว ฝึกซ้อมเต้นนานไหมครับเพลงเมื่อสักครู่นี้ถ้าเต้นแข็งแรงมาก
คือรับท่าวันเดียวค่ะ
อืม
เพลงนี้รับท่าวันเดียวเลย ค่ะ ทางครูฝ้าย TJ Dance Studio ก็จะเป็นคนออกแบบท่าเต้นเพลงนี้ค่ะ
อา ครับ อ๋อให้น้องชมพู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้การควบคุมการประชาสัมพันธ์การ PR จากพี่ตุ๊ดนาฬิกา
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
PR ใหญ่เขาเรียก
PR ชื่อดัง
Produce ค่ะ
Produce
produce ด้วย
ใช่ค่ะ พี่ตุ๊ดเป็น produce เพลงนี้ด้วย
อ๋อ
พูดถึงการทำงานนิดนึงกับซิงเกิลนี้ครับปลอมความยากขนาดไหนกับการทำงานบทเพลงนี้ฮะ
ค่ะ คือวันไล่ตั้งแต่วันเข้าห้องอัดเลยนะคะ
นี่ให้เปิด music ให้คุณผู้ชมดูด้วย
ใช่ วันเข้าห้องอัดนี่จะตื่นเต้นมาก เพราะว่า
อืม
ในห้างมาให้กำลังใจด้วยตัวเองเลยค่ะ
โอ้โฮเกร็งไหม
<laughs> กดดันค่ะกดดัน
กดดันสูงเลย
กดดันค่ะ กดดันอยู่ที่ห้องอัดเลย
ครับ
ส่วนสถานที่ถ่ายทำก็จะเป็นที่นครปฐมค่ะ เป็นคาเฟ่เครื่องบิน
อืม
ถ่ายในเครื่องบินแล้วก็บนปีกเครื่องบินจริง ๆ เลย อันนี้คือไอเดียดีมากๆ แล้วก็สวยใช่ถ่าย
สรรหาเนาะ
อืม
ใครใครใครฮะใครอย่าบอกนะว่าพี่ตุ๊ด
กลางคืน พี่ตุ๊ดอีกแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบอกพี่ตุ๊ดเนี่ยพี่ตุ๊ดเนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะท่านผู้
พี่ตุ๊ดอีกแล้ว
อา
ชม แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรตุ๊ดอะไรอย่างนี้นะ
อาแต่ชื่อฉันชื่อนี้
ชื่อเขาชื่อต
ค่ะพี่ตุ๊ด
ุ๊ ด นาฬิกา
อา
นามปากกาพี่ตุ๊ดนาฬิกา
เป็นนามปากกาแก
ชื่อดังชื่อดัง
ใช่ค่ะ
ชื่อดังของวงการเราแหละวงการลูกทุ่งเนี่ยแหละเนาะ
โปรโมเตอร์ชื่อดังครับผม นี่นะครับถ่ายทำกันนานไหมครับ
ค่ะ
MV เพลงนี้
ก็กลางคืนตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงประมาณตีสองตีสามประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เวลา โอ้กว่าจะเสร็จงานเนาะโอ้
นี่ดูดิขนาดน้องอ่ะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเข้ามานะยังสวยขนาดนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวพอผ่านไปเหมือนน้องอาร์มเห็นปะ
<chuckles>
อ
จะสวย
โอ
า
ขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
สวย้ขึ้นสวยขึ้นนี
ค่ะ
่ และถ้าแฟนๆดูเมาส์ข่าวเช้าลูกทุ่งอยู่อยากจะติดตามผลงานของน้องชมพู่ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ ติดตามทางช่อง YouTube นายพลเรคคอร์ดค่ะ
ครับ นายพลเรคคอร์ด
ก็แล้วก็ฝากติดตามซิงเกิลนี้ด้วยละกันค่ะ ซิงเกิลปลอมนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมี ละครสั้นซุปตาอินดี้ของพี่ตุ๊ดค่ะ ตอนนี้ปล่อย teaser ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เนื้อเรื่องหรือว่าบทบาทจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะ
ใครอยากจะซื้องานซื้อคอนเสิร์ตซื้อคิวก็ตอนนี้ผ่านพี่ตุ๊ดได้เลย
อืม
ใช
ทุกๆเวทีรอต้อนรับที่โทรไปที่หมายเลข
่ ค่ะ
หมายเลขครับ
0860006699 จะเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะ
ครับซุปตาอินดี้ของพี่ตุ๊ดนาฬิกาจะคอยรับสายทุกๆสายอยู่แล้ว
อืม ใช
ค่ะ
เนาะแล้วก็บ่อกว่ามีผลงานดีๆมีศิลปินดีๆก็พี่ตุ๊ดก็มีอีกหลายคนนะ
มีอีกหลายคนเลยจะติดต่อคิวศิลปินดารานักร้องนักแสดงเบอร์หน้าจอพี่ตุ๊ดนาฬิกาได้เลยเนาะพี่ใหม่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละนี่เลยครับแคปไว้เลยครับแคปล่างนี้ไว้เลย
<chuckles>
นี่
ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เรียบร้อยวันนี้สวยงามแล้วก็มาสร้างความสดชื่นให้กับแฟนๆเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
แต่ไหนๆเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราก็เชิญมารายการ Midnight อีก
นะ
เพราะน้องฟิวจองคิวกันไปแล้ว
<laughs> แล้วก็เปิด
ให้มา
เออ
MV ขออนุญาตเปิด MV ด้วยนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเปิด MV ด้วย
โอเคขอบคุณน้องชมพู่มากๆครับวันนี้เมาส์ข่าว
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณคร
ชาวลูกทุ่งครับ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
ครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับสำหรับ Hilux Revo GR Sport My Race Your Ultimate Ambition และ GoGo On My ครับจากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ขอบคุณนิสิตเซรั่มครับหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักครับขอบคุณค่ายเพลงนายพลครับรวมไปถึงพี่ตุ๊ดนาฬิกาเสื้อสวยๆของจอยสตูดิโอครับ
ครับผมวันนี้เราทั้ง3คนนะฮะพร้อมทีมงานเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
บ
ททบ 5 ขอเชิญเข้าร่วมบริจาค